ได้หนึ่งล้านดวงเลยนะ
เป็นประวัติศาสตร์
ปีนี้ขออะไรก็ได้ได้หมด ขอห้าแสนขอหนึ่งล้านได้หมดเลยขอบคุณครับ
แต่แต่แต่มันแลกไม่ได้ใช่ไหมหัวหัวใจนี้แลกแลกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็น
แลกไม่ อ๋อมันแลกไม่ได้
มันเป็นการเปิดการมอง
อ๋อเปิดการมองเห็น
รายได้ไม่สำคัญสำคัญคือ กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันโอเค
อ่าหนึ่งล้านหนึ่งล้านหัวใจ
กล้องสลันไม่เล็งเห็นถึงรายได้นะ
<laughs>
แต่กัลยาณมิตรเขาพอ
ตุ๊กตุนตุ๊กตาส่งมาได้
อ่าน้องหน่อยโอเคน้องหน่อยว่ากันพี่สาวแล้วกันเนาะพี่หน่อยเนาะ
ครับ
เสียงแหบ ขอบคุณน้องก้าวค่ะ ตอนไลฟ์บ้านฟ้าใช่ไหม ว่าจะว่าพูดเฟซมันจะปิวโอเค ของพี่หน่อยนะเจ็ดสิบบวกหกสิบเป็นร้อยสามสิบบาทร้อยสามสิบบาทบวกไก่สามชิ้น ร้อยสามสิบบาทบวกหกสิบ
ร้อยเก้า
ได้ร้อยเก้าสิบบาทนะ
ร้อยเก้า
เดี๋ยวจ่ายที่คุณพ่อนะเป็นสแกนเงินสดได้นะเสียงพ่อค้าไม่มีอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้จะ งานเยอะหน่อย ร้อนร้อนร้อนมากสวัสดีค่ะ ไปเที่ยวไหนมา
เซ็นทรัลครับ
อ๋อมีงานบอก
เซ็นทรัลอ่ามีงานอะไร ไปอยู่ในห้างทั้งวัน
พี่หน่อยนะอ่าผักกับกระหล่ำหยิบได้เลยนะใส่จานนะส่วนช้อนด้านหน้าเด้อกินเสร็จมาล้างมือนะมาล้างมือด้านหลังบ้านพ่อค้าจะต้องข้อเคียงหน่อย กินเสร็จมาล้างมือเด้อ พริกสามเม็ด
ตำเพียแคม
ตำเยอะเค็มลำบากใจหน่อยเพราะว่าแคบหมูก็เค็มปลาร้าก็นัวแต่ว่า
<laughs>
ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็
มะนาว
มะนาวลงไปมันจะเค็ม มันจะจืดในความหมายถ้าไม่ ถ้าไม่เผ็ดพริกสามเม็ด
เสื้อทีมหรือเปล่านะเสื้ออะไรเสื้อทีมเหรอ
อ่าเป็น ไม่ใช่ทีม
อ๋อ
เป็นร้านอาหารอิตาเลียน
อ๋อเออเออเออ
ยุโรป
เห็นเป็นโลโก้
อยู่อุดรนี่แหละ เสื้อน้อง
ร้านอาหารยุโรป อิตาเลียน
เดี๋ยวพี่
อุดรนี่มีทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างมีอาหารอินเดียก็มีนะ
โดยเฉพาะยาบ้า
<laughs> ไม่ไม่อาหารอินเดียก็มีเห็นโฆษณาอยู่
พ่อค้าไม่กินก็ได้นะบ้าอยู่แล้วโอเค
<laughs> ปกติก็บ้าอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> หยอกหยอก
ร้อนมากเลยนะเปียกแล้ว
<laughs> วันนี้มาม่านใหม่ใส่หมวกทุกคน ไม่ค่อยได้เห็นใส่หมวกเท่าไหร่ เห็นใส่แต่แว่น นี่อ่าเพียแคมเพียแคม
ตำเกียร์แคม